โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยโอ้ย เปลเว โอ้พระเจ้า เสียงมึงดังจังวะ โอ้โห ยินดีต้อนรับสู่ฉันคือ Jesus เป็นเอ่อ prologue อะ prologue เวอร์ชันนี้ยังไม่มีอะไรมากมายนะ ที่มันดูดูเหมือนกับอ่า final game พวกนั้นก็อย่าคาดหวังมากเลยแล้วกัน อาจจะมี bug หรือว่า glitch เยอะหรือว่า error นิดหน่อยนะก็ ไม่ต้องเป็นห่วงครับว่าเกมนี้มันยังอยู่ในการมันยังอยู่ใน development อยู่ โอเคฮะ โอเคครับสวัสดีครับวันนี้กับผมก็ผัดนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า ฉันคือ Jesus Christ What the hell เป็นเกมที่ผมไม่รู้ว่ามันเอาฮาหรือเปล่านะเป็นเกมที่ผมไปเจอมาในหน้าของ Steam ฮะแล้วก็เกมนี้เนี่ยยังเป็นตัว demo อยู่เนาะอืมเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้จำลองในการเล่นเป็นพระเจ้าฮะพระเจ้า เออดิพระเจ้า นี่แค่พูดนี่ก็หยิ่งเลยนี่หยิ่งแหละอยากจะเล่นเป็นโหมดไหนดีนะอ้าวเฮ้ยมันมีโหมดด้วยเหรอ game mode ก็คือจะเล่นตอมเมนสำหรับคนที่มีความคุ้นเคยกับเกมแล้วก็ story mode เนี่ยจะคนสำหรับคนที่เล่นเพื่อเล่นเกมนี้ โอ้ เออว่า story mode คือมันจะแบบให้เรารู้เรื่องก่อนอะไรประมาณนี้ใช่ไหม โอ้ hell no โอ้ hell no ที่อะไรเนี่ย hell no โอ้ Jesus Christ เดี๋ยวนะมันมันมันเป็นเหมือนผู้หญิงยังเลยอ่ะ อันนี้คือเราเหรอ พระเจ้าครับ ขอพร ผมอยากได้พระเจ้าลุคแก่ๆหนวดหนวดยิ้มยิ้มๆอ่ะไม่ใช่ลุคแบบหน้าตาโคตรเดือดกับผู้หญิง เย้ อะไรเนี่ยฉันควรจะไปคุยกับแม่ของฉันอ้าวกูว่าแล้วกูไม่ใช่พระเจ้าเหรอเนี่ย นี่กูเป็นแบบตัวแทนของพระเจ้าที่ลงมาโปรด What the fuck ไหนบอกว่ากูจะเป็นพระเจ้าว่า Jesus Christ ไง ไม่มันดูไม่นิ่งว่ะคนหนึ่งนะขอดูเฟรมก่อนฮะ โอ้ยห้าสิบเองเหรอ ว้าว เกมนี้แม่งโคตรแดกทรัพยากรอ่าว่าไงลูก Jesus โอ้โห นี่เขาตั้งชื่อกันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> อ่า ผมฝันร้ายอ่ะ ผมฝันร้ายว่ามีนางฟ้าเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ฝันร้ายดิ ผมฝันว่ามีนางฟ้าปลุกผมในในฝันนะแม่ เขาบอกว่าเวลาผมมาถึงแล้วแล้วผมก็ต้องไปเออเริ่มต้นชีวิตใหม่ในการตามหาจอห์นเดอะ
An angel of the Lord appeared
แบปทิส แล้วใครมันคุยอยู่ข้างหูกูวะเนี่ย
We have also been visited by angels throughout our lives.
Joseph, son of David,
โอ้พวกเราทุกคนก็เคยมีนางฟ้าเข้ามาโปรดทุกคนเหมือนกันนั่นแหละนะ
do not be conceived in her.
ฉันเชื่อว่าเวลาของนายมาถึงแล้วลูกน้อยเอ้ยท่านก็คงจะไปหาจอห์นเดอะแบปทิสสินะ คุณรู้ว่าเขาอยู่ไหนเหรอ แม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนเหรออะไรประมาณนี้ แม่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตในวันก่อน และก็ได้ยินว่ามีคนคนขายผลไม้เหรออ่ะฮะ กำลังคุยกับเพื่อนเขาเกี่ยวกับเรื่องของจอห์นเดอะแบปทิสนะมันอาจจะดีก็ได้ที่ลูกเดี๋ยวไปหาเขาตรงนั้น โอเคไปถามดูอะไรประมาณนี้ โอเคครับแม่ผมจะไปถามดู โอ้โหแม่งเสียงตีกันไม่หยุดเลยอะ
Of these things were handed down.
ฮัลโหล
When they had seen him, they spread the word
There were people who saw these
ไม่
concerning what had been told for themselves from the beginning.
things.
They saw them
What the hell
from the beginning, and all. So I also decided to write down an orderly.
กู กูพอละ กูพอ เกมเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเสียงตีกันไม่หยุดมึงหยุดพูดเลยไหมเนี่ยกูได้เล่นเกมของกูเถอะขอร้อง เฮ้ยแต่รอบนี้ไม่มีเสียงในหัวว่ะเย็ดเข้อะไรเนี่ยโอเคฮะถามคนขายของ ตรงนี้ใช่ไหม สวัสดี คุณรู้เรื่องกับจอห์นแบนทิตหรือเปล่าเออ ใช่ฉันคือคนหนึ่งที่เดินตามเส้นทางของเขามาฉันเชื่อว่าเขาเนี่ยถูกต้องตอนนี้เขาพูดถึงเรื่องของเวลาแล้วก็อะไรเออช่างมันแล้วกัน อ่า โอเคฮะคุณรู้เรื่องกับจอห์นแบนทิตหรือเปล่าบอกผมที มันก็พูดเหมือนกันเลยนี่หว่าชิบหายแล้วมึงพูดมึงก็กันมาปะเนี่ย โอเคถามคนในนี้ใช่ไหม คือถามให้หมดได้หรอรู้เรื่องกับจอห์นแบนทิตหรือเปล่า
Sorry.
ไม่ไม่รู้ใครวะนะโอเคฮะช่างหัวมึงแล้วกัน ไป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 เรื่องกับจอห์นแบนพิตหรือเปล่าอ๋อเขาเป็นคนที่ดีมากเลยแล้วก็ โอเคโอเคขอบคุณมากเลย ไปช่วยกูเลยสวัสดีครับพี่อ่ามึงขายของเหมือนกันเลยครับพี่นี่มึงมึงแย่งกันปะเนี่ยโอ้โห
Yes. Sorry.
<laughs> นี่มันวางตะกร้าใกล้กันเลยนี่มึงคู่แข่งทางการค้าปะดิ
Hmm?
สวัสดีครับ
Sorry.
โอ้โหมันคือไผ่โอเคสวัสดีครับ
Hmm? Sorry.
โอ้ไม่รู้เลย อ้าวไอหมอนี่มันรู้ว่ะ ตอนนี้สามารถที่จะวิ่งเร็วได้ในการกดชิปนะโอเคฮะลงไปข้างล่างต่อฮะอันนั้นคือที่อยู่ของจอห์นแบรนพริตเหรอ โอ้เย่ นายคือคนที่จะมอบพลังให้กับฉันใช่ไหมจอห์นแบรนพริต มันก็มอบมาได้เลยฉันจะไปทำหน้าที่เป็น เอ่อเรียกว่าอะไรเดีย ฮีโร่เรียกกันฮีโร่ของโลก นายก็เป็นฮีโร่ได้นะจอห์นแบรนพริตไม่ได้จีซัส ผมมองหาคนที่รู้จักจอห์นแบรนพริตน่ะโอเค โอ้โห เด็ด เราไปหาแม่เหรอ แล้วก็อ๋อ แล้วก็บอกสิ่งที่นายได้ไปเรียนรู้มากับคนที่เป็นแบบผู้ผู้ติดตามจอห์นแบรนพริตอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เข้าไปในบ้านแล้วก็ไปนอนพักซะเฮ้ยเอาว่ะเราจะได้เริ่มเป็นจีซัสกันแล้วฮะ เราจะได้รับพลังเอ่อจีซัสแล้วฮะ พลังที่สืบทอดกันมาเป็นรุ่นๆ Yes Jesus ผมไม่ออกจากไปตามหาจอห์นพิษแล้วโอเคแม่รู้แล้วล่ะเวลาของลูกได้มาถึงแล้วนะแล้วนี่คือ mission ของลูกยัดเข้อย่างเท่เลยคำพูด อันนี้พ่อกูเหรอ ไปแล้วพ่อ ไปแล้วฮะไปหาคนที่จะพาคนไปหาจอห์นเป็นพิษอ๋อคือไอ้คนนั้นใช่ไหม ทำไมไม่ค้างคืนอยู่บ้านนั้นไปเลยว่าจะได้ไม่ต้องเดินไกล แบบกลับมาลาแม่แล้วก็ไปเลยอะไรมานี่ไงโอเคฮะผมจะได้ไปตามหาทีใช่ไหม
Hello, Jesus.
คุณคือคุณคือคนที่จะพาผมไปหาเขาหรือเปล่า โอเค ขอบคุณมากเลยเจอเขาได้แล้วโอเคได้เวลาไป เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว กูเป็นพระเจ้าที่หมายถึงพระเจ้าที่แบบ ที่กูไม่ได้เล่นเป็นพระเจ้าที่แบบช่วยเหลือชาวบ้านแต่ว่ากูเป็นพระเจ้าที่แบบ เนื้อเรื่องของพระเจ้าอย่างนี้หรอก่อนที่เขาจะได้เป็นพระเจ้า What the hell อ่าจอห์นแบนพิต เมื่อออกตามหาคุณ แล้วคุณจะต้องสืบทอดพลังนั้นให้ผม พลังของจีซัสน่ะ ไอ้เหี้ย ได้ยินกูไหม ไอ้ก็ตาที่เป็นพระเจ้ารุ่นก่อนน่ะไอ้ซัส
Him.
เดี๋ยวนะ
And what should we do?
นี่กูเป็นจีซัสที่ต้องเล่นเป็นไอ้นี่หรอไอ้เชี่ยอาร์คเหรออาร์คสกัมอย่างนี้
John replied, Don't force people to give you money.
หรอ ถ้าคำ เฮ้ยเดี๋ยวกูนี่กูมา
Don't bring false charges against people.
survival เลยวะเนี่ย
Be happy with your pay.
โอเคฮะ ใช้ E ในการ เก็บเบอร์รี่
The people
<laughs> เดี๋ยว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  ไม่ใช่อย่างที่กูคิดว่ะแล้วทำไมมันอุดมสมบูรณ์จังวะเนี่ยเชี่ยกูอยากอยู่ป่าแบบนี้บ้างว่ะ มีเบอร์รี่เชอร์รี่ไม่กินใกล้ทุกต้นเลยเนี่ยมันมีทุกต้นเลยปะเนี่ยแล้วแม่งลูกแบบดกผลนี่อย่างฉ่ำน้ำเลยฉ่ำแดงแจ๋เลย โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะนั่นเขาเหรอ โอ้ พระเจ้า Jesus เรียกชื่อตัวเองไปหนึ่งที จอห์น ผมลงไปด้วยนะครับจอห์นแล้วคนอื่นแม่งยืนดูกูลงไปแบบ ไอ้ผมล้างได้นะครับผมล้างตูดใช่ไหม
The Messiah.
ว่าไงผมมาตามหา คุณ
A demonstration.
น้ำมันใสยังว่าโคตรที่จะใสเลย นี่ใสกว่า เฮ้ย ใสกว่าน้ำฝนกูอีกเฮ้ยเชี่ยเราทำการแบบรับพลังแล้วว่ะเชี่ย โอ้ พลัง มันบังเกิดขึ้นแล้ว นายก็เป็นจีซัสได้เอี้ยโห กด ค้างไว้เพื่อที่จะ อ๋อ พลังขึ้นมาแล้วจ้าจังหวะนี้ อ๋อดัมโมพุทโธสังโฆ ยัตถาวริวหาโอ้เชี่ยกดค้างไว้เพื่อที่จะรับพลังว่ะ yes man ได้เวลาไปช่วยเหลือชาวบ้านแล้วเรา ที่เรารับพลังมาแล้วว่ะเราเป็นจีซัสเต็มตัว
Jesus Kung Fu.
เฮ้ยนี่เราต้องมาเรียนรู้พลังได้ด้วยเนี่ย โอเค
What are your
The Jordan and was led by the Spirit into the wilderness,
เฮ้ยท่าเดินอย่างเท่เลย นี่แล้วพลังของผู้ที่เป็นที่หนึ่ง
where for forty days he was tempted by the devil.
เขาไม่หิว ไม่ต้องการเฮ้ยนี่มันปีศาจร้ายเชี่ยคู่ปรับตลอดกาลของจีซัสเหรอวะเนี่ยเขาไม่หิวไม่ต้องการแม้แต่น้ำแม้แต่หยดเดียว ร่างกายของเขาโอ้ นี่มันพลังของความชั่วร้ายเชี่ย เขาไม่สนใจ
He ate nothing during those days, and at the end of them he was hungry.
เขาไม่ กินอะไรเลยทั้ง วัน เพื่อเขาที่จะได้ตรัสรู้ถึงความจริงของโลกใบนี้ เย็ดแม่ โอ้ โอ้ ทำไมล่ะผมจะได้ไปหาผู้สืบทอดรุ่นก่อน เพื่อจะนั่งประชุมกับเขาฮะแล้วก็
Blessed are those who are sad, they will be comforted.
จะได้แบบสืบทอดพลังแบบได้เต็มรูปแบบอะไรมา นี่ไง
Blessed are those who are humble,
เย็ดแม่วงแหวนคุณธรรม
they will be given the earth.
เอาล่ะนี่เวลารับพลังเต็มที่สักทีขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยติดตามมาถึงตอนนี้ผมจะรับพลังจีซัสแล้วอ้า
Oh, beloved child of God,
พลัง ไหลเข้าสู่ร่างกาย
you must prepare for your trials ahead.
ผมสัมผัสได้อ้า เฮ้ย
You will be tempted
ว้าว
and beset by the fallen Lord,
ชิต ดูมันมาอ
Satan.
ืม
Repel these blasts I throw at you.
เชี่ย อะไรวะเนี่ย แอคเรียว
Do not worry. They cannot hurt you.
กดอ่ากดคลิกเพื่อที่จะใช้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย กรรมกร อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต่อสู้กับมันอยู่เหรอ เออไอ้เหี้ยแพรรี่ มึงเขายิงมาเลยยิงมาเลยเออยิงกลับไปอันนี้คือ ความชั่วร้ายเหรอ ฮ่าฮ่า นายทำอะไรฉันไม่ได้
I will now refill your health.
หรอก เชี่ยรับพลัง เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันมีพลังต่อด้วยเหรอ อืมนี่คือพลังแอกเพียงเดียวที่เจ้าเพิ่งรับไปไอ้หนูนายยังมีพลังอีกเยอะเลยที่จะต้องรับโอ้ชิต ผมต้องวิ่งรับพลังทุกอันเลยเหรอเนี่ย เมื่อกี้นี้รับพลังการ parry ไปฮะเราจะได้ parry ศัตรูร้ายอ้ายอะไรเข้าสู่ร่างกาย สัมผัสถึงพลัง
If you notice, I was able to dodge your blasts with ease before.
ดึงมันมา ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้เป็นที่คล้ายแบบ
You must draw the enemy closer
แบบอะไร ไหมหยุดหยุดหยุดมันไว้เฮ้ย
so they are unable to dodge
อะไร
I will now.
your blast. Refill your health.
อ๋อ อ๋อโอเคก็คือที่ผมใช้เมื่อกี้คือการที่จะดึงมันเข้ามาฮะ เนี่ยอย่างเจ๋งเลย พลังในการดึงพวกเขาเข้ามาใกล้ๆในการกดคลิกคลิกขวา
To them.
เชี่ยพลังอันนี้มันดูเจ๋งว่ะ หรือว่านี่มันเป็นพลังแบบ อ่า อะไรเข้าไปร่างกาย กด R ในการ recharge พลัง
Someday we'll feel the testing and trials that lie ahead of you.
yes
I will now refill your health.
นี่มันสอนผมเหรอเนี่ย ผมอยากจะไปเล่น gameplay แล้วอ่ะผมไม่ต้องการคำสอนทั้งนั้นอ่ะคุณจะไปตรัสรู้เอง เฮ้ย นึกว่า gameplay นึกว่าโหมด gameplay คือมันจะให้เราลงไปเล่นเลยเออ ทำไมมันมันให้เรามาวิ่งกับ วิ่งเก็บพลังเฉยเลยฮะ
Together
เฮ้ย ตอนนี้ก็ใช้มันร่วมกันซะแล้วก็กำจัดปีศาจร้าย
before they are So use your abilities in combination in order to repel three of my blasts
เอีย ยิงมาเลย ยิงมา
and strike me.
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยไม่โดนเชี่ยมันจุกหลบไอ้นี่มันจุกเก่งโอ้เออ ขอใช้ก่อนเลยขอใช้ก่อน อ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ยิงมายิงมา พระเจ้าช่วยกล้วยบวชชี เย็ดเข
I will now refill your health.
้ ไอ้กูวิ่งเหรอ อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม ดีเหมือนกัน พลังผมรับเต็มมาเต็มแล้วว่ะตอนนี้พร้อมที่จะกลับไปหาแม่แล้วก็ ซาบซึ้งกันเลยฮะผมจะไปเข้า ยู เอ เฮ้ย ปีศาจร้ายมาเหรอโอ้พระเจ้า ยังแหลก อืม ในที่สุดเราก็ได้เจอกันคู่ปรับของฉัน โลกของอ่าบุตรบุตรแห่งพระเจ้าสิ คนที่อยากจะช่วยหล่อมวลมนุษยชาติ นายรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้อะไรกำลังรอนายอยู่
You do know you don't have to go through all these trials, right?
ฮะ
I can take care of everything you'd ever need or desire.
ฮะ What do you mean
Come on.
นี่มันกำลังมาหลอกล่อเราเหรอไอเบนนี่ นี่ชนะคู่แบบคู่แบบตัวฉกาจของเราฮะ อ่า เยี่ยมันเข้าร่วม dark side กับเราเถอะนะ ฉันจะให้พลังที่นายไม่สามารถที่จะย่ำถึงได้ในทางที่ดีเลยล่ะโอเค ฉันจะให้สิ่งที่ทุกคนต้องการได้ถ้าเกิดว่านายมาร่วมมือกับฉัน โอเค แล้วพลังนี่จะเป็นของนายทั้งหมดเลย เชี่ยโคตรพอร์ตอนิเมะเลยสัตว์มาร่วมมือกับข้าสิเรายึดของโลกนี้ไปด้วยกันอย่างนี้เหรอ ไม่ได้เป็นคนช่วยพวกนั้นหรอกไอ้พวกสวะพวกนั้นไม่ไม่เหมาะที่จะได้รับความช่วยเหลือ เออ ฮะ อะไรวะเนี่ย ว้า กูว่าแล้วเนี่ยเฮ้ยเอออ้าวไม่โดนโอ้เชี่ยอ๋อ อ๋อ เฮ้ยมึงเข้ามา ว้าอ้าวเชี่ยไม่ได้ เดี๋ยวนะ ซาตานมันคือซาตานเอ้า แล้วเป็นผมไอ้นี่แพรรี่พลังไม่ได้วะแพรรี่เอ้าไม่ได้วะเชี่ยแล้ว ยากกว่าที่คิด เออฮ่าฮ่าฮ่าโดนไปแล้วดึงมันมานี่เลยมาคุยกันใกล้ๆเนี่ยฮะจะไปไหนจะไปไหนเออมาเลย <laughs> เหี้ยคนหอนอนิเมะเลยสัตว์ดึงมาคุยกันใกล้ๆมาคุยกันใกล้ๆไอ้น้อง อ่ะเอออยู่นิ่งๆไว้เชี่ย gameplay มึงเล่นยากหรือปะเนี่ยเออต้องเข้าไปใกล้ๆมันใช่ไหม เออ จะไปไหน มาคุยกันใกล้ๆเออ ตาตาแหละมึงอะ เดี๋ยวพลังของจีซัสไปดิ ได้ถ้างั้นล่ะก็นายชนะละครั้งดีนะ เชีย และฉันรู้แน่นอนว่าผู้คนเนี่ยจะหักหลังนายแล้วก็ฆ่านาย ฉันจะรอเวลาของฉันที่ได้ได้กลับมาและมันก็จริงด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดคือพระเจ้าโดนเอ่อจับแขวนไม้กางเขนเพราะว่าแต่ผมไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะแต่ก็ประมาณว่า โดนใส่ร้ายเลยอะไรแบบนี้ป่ะ เออ เกมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูเล่นกูเล่นเกมอะไรอยู่อะ เรียกว่าจะได้ไปแกล้งผู้คนหรือว่าช่วยผู้คน โอ้โหนี่คือจริงเหรอเนี่ยคือ คือกูต้องมาฆ่าลูกสมุนซาตาน ง่าทำลายก้อนพลัง เฮ้ย มือที่สองมือที่สาม วัดเอาเคียร์กูเจอหนึ่งบั๊กแล้วฮะยายนี่คือพลังของฉันสินะ เฮีย แล้วมือ <laughs> แล้วมือก็แบบขอจับหน่อยขอจับหน่อยแบบนี้ไปเรื่อย what the fuck ทำลาย Dark Gem โอ้พระเจ้าผมไม่คิดมาก่อนเลยว่า ตำนานปรัมปรามันจะแฟนตาซีได้ขนาดนี้ เฮ้ยเราพลัง เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งอ๋อเป็นอ่าอะไรวะ เป็นอ่า area ที่ใช้ในการสวดอย่างนี้ปะ ตอนนี้เนี่ยผมลองพลังใหม่แล้วโอ้ Jesus ฮะ พลังในการทำลายบ้านเมือง what <laughs> นี่แหละสิ่งที่คุณต้องการ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อในการสร้างบล็อกขึ้นมา กูใช้แบบวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วกันนะเนี่ยโอเค ยา unlock ability ใหม่ในการสร้างกล่องเนี่ยนะ โอ้ย กูเซ็งเลยว่ะเชี่ยเอ้ยพระเจ้า โอ้เจ้า เย็ดแม่กูปวดหัวเลยว่ะ ปวดหัวนี่คือปวดหัวจริงได้ไม่ได้พูดเล่น มันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดเลยอ่ะ กูผิดหวังเหลือเกิน กูต้องมาอะไรเด็กกำจัดรากพลังชั่วร้ายที่คืบคลานเข้ามาในเมืองเหรอเฮีย ไม่ใช่ที่กูคิดเลย อ่ะโอเค กดเซต อ๋อสามารถที่จะวางกล่องแล้วก็ไปโยนไปใส่ศัตรูได้ โอเค เชี่ยอะไรเนี่ยให้กูเล่นอะไรเนี่ยอิมแลบเหรอ โอ้ย โอ้ย โอ้ปวดหัว โอ้ man I'm dead แป๊บนึงนะกูขอก่อนเลย เนี่ย ปวดหัว ผมปวดหัวมากเอ่อ I am Jesus นะ นั่นคือพระเจ้าเดี๋ยวถ้ายังไงอาจจะมาต่อก็ได้ครับแต่คือเกมผมไม่ชอบเลยเอาจริงนะ ก็เกมสำหรับวันนี้เกมของ I am Jesus Christ Prologue นะฮะเป็นเกมที่โหแง่บวกเป็นอย่างมากเลยเดี๋ยวขอดูคนที่ให้คำวิจารณ์หน่อยดิเป็นไงวะ อยากรู้มากเลยอ่ะ เอ้ยมันก็แค่ cutscene แล้วก็เอ่อ อ๋อ cutscene มัน go black <laughs> พระเจ้าคุณไม่อยากจะให้ฉันเล่นเกมนี้สินะเฮียอะไรเนี่ย Jesus เนี่ย don't rock เฮียเกมแม่งโคตรเฮียเลย สองเต็มสิบเจ็ดไม่แนะนำให้เล่นมากเกมนี้ Jesus Can Bunny Hop เออเชี่ยแม่งโคตรเชี่ยเลย โอ้แล้วคนรีวิวสนะมันรีวิวปั่นแบบ <laughs> คนรีวิวแม่งรีวิวปั่นโอเคสำหรับคนที่อยากลองเล่นดูฮะผมอาจจะทิ้งเหลือไว้ให้กี่บทไม่รู้เหมือนกันไปลองเล่นดูได้ หรือว่าต้องมีคอมที่สเปคแรงประมาณหนึ่งนะเพราะว่า คอมที่กูใช้เล่นนี่แม่งก็ไม่ได้กากนะแต่แม่งโคตรแหลกเลยฮะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไม่ไหวจริง เจอกันครับ
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, cause I'm spinning out now.